สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ อยู่กับครัวตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาหาพ่อทองใบ มาเบิ่ง ได้ยินว่าไปไต่เขียดพี่น้อง
อย่ามาเบิ่งพี่น้อง เพียคนพูดไอ้เขียดอะ โอ้ มื้อนี้ไคแน่อยู่ ส่งหมานอยู่พุ้นอะ
โอ้
สิปิ้งสู่ลูก สิเฮ็ด
ฝนตกฝนรินพี่น้อง ไปไต่เขียด มาเบิ่งพี่น้อง เขียดมีแต่ตัวใหญ่
ๆ ว่า
พวกพี่น้องค่ะ เขียด ปลาเขียดอีโม่ใหญ่ตัวนี้ สิเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดปิ้งให้
ปิ้งเอียบเกีย
เอียบเกียปิ้งมัน
เออ พี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ก่อนสิจัดให้คุณแม่กิตตาปิ้งเอียบเกียพี่น้อง ทางพี่ก็สิดังไฟไว้ให้ก่อน พี่น้องค่ะ
เรียกแต่ตัวใหญ่มัน เอาตัวใหญ่มันปิ้ง
ปิ้งเบิดโลด
บ่ เรียกแต่ตัวใหญ่ตัวลูก เอาตัวใหญ่ตัว ตัวน้อยไว้จะหมกจะอ้อมมันไปตัว
มันสิได้พอสามมันอันนี้บ่
โอ้ ก็ได้ละเนาะ มันสิน้อยแต่มื้อใดตัวใหญ่มัน
ว้า พี่น้อง พวกเขียดเด้อนี่ อันนี้เขาเอิ้นเขียดอีหยังนี่
เขียดอีโม่
เขียดอีโม่ใหญ่พี่น้อง เขียดอีโม่ใหญ่
เขียดอีโม่ใหญ่ เรียกเอาตัวใหญ่มันปิ้ง แล้วค่อยสิมีเนี่ยกิน
โอ้ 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 ไปแล้ว
ตายแม่ง
เฮ้ย โอ้
ใส่มือคุบ
บ่ได้ต้องใส่มือคุบ ใส่อันนั้น อาวุธ อาวุธล่าง อาวุธล่าง อาวุธเทิง ไปเอาอันนั้น อันนี้มา ไปเอาไฟแช็กมา เอาไฟแช็ก อันนั้นไฟอันแช็กมาแม่พอ
บ่ มันบ่เจ็บดอก
ไปแม่ ไปหาอาบน้ำไปโรงเรียนแม่อีนี่
อันนี้อีหล่าไปล้างหน้า
ไปแม่
ได้ไปโรงเรียนไป
พี่น้อง
เงินก็ได้แล้ว
ไปไต่ทางอันนั้นนา อันนั้นพุ้น ทางนาพี่น้องพุ้น ยืด แต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เขียดอีโม่ เขียดอีโม่ใหญ่ ปิ้งเอียบเกีย ใส่ผงวิเศษแหน่จักหน่อย นัวๆ แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียว
ใส่ เอาใส่เกลือสีเข้มๆ ก็แซ่บแล้ว ปิ้งเขียดมันบ่คือจังปิ้งอันอื่นเด้ ปิ้งเขียดมันแซ่บ มื้อนั้นพ่อตำเคียงหมก ยายเอ็นไม่กินนำ แซ่บ
เนาะ คันหมกตัวใหญ่ๆ จังซี่ อ่อมตัวใหญ่ๆ มันแซ่บอยู่ขนาดนั้น
บ่แล้ว
ถ้าตัวน้อยมันบ่แซ่บ
หมกใช้ย่อมันแหละ มื้อนั้นเหยียบเกียร์แล้ว แล้วก็มาตำเคียงใส่หมก ยายเอ็น โอ้ย น่าเจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้น่ะ เพิ่นซื้อนำผู้ใดนำควรนี่ อันเฮ็ดแบบเจ้าสูตรเจ้าละนะ เพิ่นว่าซั่น เฮ็ดบ่แซ่บคือเจ้าเฮ็ดแม่น่ะ เพิ่นว่าซั่น
เฮ็ดได้ให้มันได้พอสามขีบใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เขียดอีโม่ใหญ่ บ้านพวกเจ้าอันนั้น เขียดออกบ่ เพิ่นได้หลาย เพิ่นได้หลายอยู่เลยนะพ่อเนาะ ลุงนายก็ได้เนาะ
ได้ 2-3 โล แต่ว่าบ้านหนองอือเขาเอาอันมอเตอร์ไซค์กับผ้าเขียวไปแล่นเอาแหม เขามัดผ้าเขียวใส่มอเตอร์ไซค์แล้วแล่น
แบบใด
ได้มื้อละ 6-7 โลพุ้นล่ะ
แล่นแบบใด มันสิบ่ติดตมหรือ
เขาแล่นนำป่าเพียง แล่นนำป่าเพียง แล่นวนเลย เขาได้หลายๆ แต่ว่าบ้านเฮาผัดใส่คุบ นี่ขนาดเอามือคุบได้ซ้ำนี่ก็โห
เขียดมันไวอยู่เด้ อย่าว่าอันบ่ไวเด้นะพ่อ
โอ้ย ไปไต่กับอีตองมือมันบ่ มันหนาวๆ
มันบ่ออกเลย
มันเต้นขึ้นโคกเบิดแค่ แล่นนำคุบเอาว่าซั่น อันนี้มันไข่ตัวนี้มันบ่แค่
อีสานบ้านเฮาบ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้องพี่ มาทางชุมแพก็มีเขียด เขียดกบก็หลายๆ มื้อนี้ก็ว่าสินั่น <coughs> คันบ่เมื่อยก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ดังไฟก่อนพี่น้อง
ดังไฟได้ มันเป็นถ่านได้ ถ่านได้ติด
หนาว ถ่าน อันนั้น ฝนสาดเปียกเบิดแล้วเด้อนี่ มันสิติดให้เจ้าบ่
เอาดังนี่ตัว เอายางอ้อยดีๆ อิสระ ยางในนี่
ยางในอยู่ไส
พ่อปาดไว้นี่เด้ ในโฮมหมู่นี่เด้ หามันยางในรถพ่อ
โอ้ย มันหนาวแท้
เดี๋ยวเอาไว้ ต้องว่าสิต้องไปเยี่ยมมัน ไปเยี่ยมมันเดี๋ยวนี้ โอ้ ตัวน้อยๆ ไว้สมก
ปิ้งให้มันพอได้พอสองขีบ บ่ได้เด้นี่ สองขีบมันบ่ได้เด้นี่
เออ พอ
เจ๊ตากินผู้เดียวก็เบิดแล้วตัวนี้
จะสิหักไปแล้วเนี่ย
เขียดอีโม่ เขียดอีโม่ขาคำ เขียดอีโม่ใหญ่
เอาอัน
มื้ออื่นสิ มื้อแลงสิไปอีกบ่นี่
ไป เบิ่งบรรยากาศได้ไหม
แต่ว่าคันมันฮ้อนๆ เอาๆ จังซี่มันออกหลายๆ
ออกแล้ว มื้อนั้นพ่อไป นี่ ไปอันหม่องอัน นากกบักม่วง นายายสมนี่ น้องกกบักม่วงนี่ ไปกับอีตวง มันบ่ใช่ว่าไปไกลเนาะ ว่าไป คันไปมื้อรุ่นพ่อสิพาไป เด็กน้อยไปนี่ ไปหม่องหัวหนองไผ่ออกไปนี่ ออกไป
โอ้ย หัวหนองไผ่อย่าไป งูมันหลาย
โอ้ย เขาก็ย่างนำทางเนาะ ไปนะ
พาเด็กน้อยไปอีหยัง
สอดนางไผ่ลอยก็ไป รออัน
โอ้
ให้นางไผ่ออกไปนี่
เขียดอีโม่ สะออนเนาะ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ คักเนาะนี่เนาะ เอามันมาได้ปิ้งอันนั้นจักสองขีบนั่น
ไม่รู้
ปิ้งห้วยเกียแซ่บๆ เอ้า หวัดดีค่ะ มาเอาข้าว มาแบ่งเอาข้าวเจ้าไปกิน
ไอ้หนูเอามาแต่ไส
มาแต่นครพนมพุ้นล่ะ
เอา
ย่าหวังว่านั่น
โอ้ย คือว่าเอิ้นย่าแน่ไปแหม
ฮะ บ่ฮู้แล้วว่าอยากอันนั้นนี่ งวดหลังก่อนสิไปอีกอยู่
เอาอันบักพริกใส่ถุงให้ย่า
ไปสกล
ไป
ไปอุบลมาได้ พาไปอุบลแน่เด้อซั่น
ไปอุบล
เอาจักพัน ไป พากระเทยไปรายงานตัว
60 บาท
ควบ
มันสิบ่อันนั้น อันนี้ออกติ
เดี๋ยวพอกันนี่ซื่อๆ พอล้างคู่เขียบ พอเหยียบใส่คู่เขียบ
ได้สองหีบอยู่เด้ นี่ล่ะของฝาก ของฝากจากนครพนม
อันนี้ข้าวอัน เอาไปแลกหน่อไม้
หน่อไม้ไปแลก
เออ หน่อไม้ไปแลก ข้าวเจ้า
เด้อยายหวังเอ้ย
ไปแลก
ยายเฮากลับมาแล้ว เปิดเบิ่งยายใหญ่เฮากลับมาแล้ว เจ้าคันเจ้าเปิดเบิ่ง เจ้าเบิ่งยายเฮาเด้อ
เอ้ย
เอาหน่อไม้ไปแลกข้าว
ได้มาแล้วก็มาได้ฝากพี่ฝากน้องข้าวโพดกัน ของย่าน้อย บักพริกก็ของย่าน้อย บักแตงก็ของอันนั้นแม่บักบีม
โอ้ย หน่วยใหญ่ดี
ของยายวี ข้าวเจ้านี่ก็นั่น พี่น้องทั้งอันโคราชเอาไปแลกอันนั้นนี่ แต่ว่าเราก็เอามาให้ข้าวเจ้าถุงหนึ่ง โอ้ เป็นตาหัวโอกแท้
บ่ได้ตัดผม
หน้าผากแดงเบิดแล้ว เห็นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเอาอันนั้นไปหูดเอาตายแต่อันเดียว
จะไปใบบ่ละมีหนัก
เออ เดี๋ยวค่อยนั่นเอาไปส่งลาวก็ได้ ให้ลาวเอาแต่ผักไปก็ได้ คันลาวบ่
เออ จังค่อยเอาใส่รถไปส่งหยัง
มันเขาไปส่ง เขาไปส่งเขาอยู่
อันนี้คือบ่ปิดละหม้อนี่ ไอ้มันๆ อยู่แท้
ให้มันละอาย มันเย็น
มันแข็งเด้ บักนี่เฮ็ดนี่
ดังไฟปิ้งเขียด พี่น้องอยากกินปิ้งเขียดเอียบเกีย ใส่ผงวิเศษจักหน่อย
อีหยังก่อนนี่ ไม้ข้าวหลามนี่ก็น้อยอยู่ มันมาอ้าง เอายาวกว่าหันก็ตัวถืกตัวบ่ถืก มันหลายคนเว้ายากนะสู่ลูกหลาน
โอ้
มันหลาน มันหลาย ขอนกันอยู่นี่เบิดแล้วยาย ภาระอีหยังก็ได้ ไปโรงเรียนหาอยู่หา ตั้งแต่ไปหาอยู่หากินพุ้นล่ะ
ไปโรงเรียนอีแม่เอ้ย เจ้าว่าเบิดมื้อละหน่อย
คนละ 20 20 อีนี่ 40 นี่ได้หลายกว่าหมู่นี่
อีบักนี่นี่ตังกว่าหมู่ ขนาดมันไปขายบักพริกให้
เขาโอนทะเบียน
วันศุกร์รอบสองนี่แล้ว เขาให้หมด เขาอีจ้อยไปเฮ็ด เขาอึ้งเฮ็ด ผมบ่ได้ไปนำหมู่นี่ดอก รอบสองอะ
สิได้เดือนนึงสิ
เดือนพฤษภาพุ้นล่ะ วันที่ 3 พฤษภาพุ้นล่ะ ปกติผมเกิดวันที่ 3 มกรา
เจ้าบอกบัตรไปเขาเบิ่ง
โอ้ย เก่าเบิดตัวเฒ่า
ปัญญาอ่อนแต่อันนี้
เจ้าบอกบัตรไปเขาจะรู้จักว่าเจ้าเกิดเมื่อใดหรือ
ผู้อื่นก็เกิด 3 มกราคือกัน
ผมก็ 3 มกรา เดือนมกราเลย ผมไปเกิด เขาบอกเกิดปลายปี เขาอีจ้อยหมู่นี่เกิดกลางปี สัตว์เจียกอีจ้อยได้ก่อนผมตั้งแต่เดือนก่อน
อีจ้อยได้
ได้ 2 เดือนอีจ้อย กูเอี้ยเดี๋ยวนี้ มึงเกิดรุ่นกูซะซื้ออีเอี้ย กูยังเป็นบ่าวอยู่เด้อเฮ้ย ซั่นดอกกู นี่ มึงอย่ามาเอิ้นกูเฮ้ย มึงเอิ้นกูเอี้ยดอก ซั่น ชี้หน้าพ่อมึงดิ อย่าใส่หัวซั่น
เอาก็เห็นมันไปตัดอ้อย
เออ
ไปไหม
เสียอย่างเดียวจ้ำพ่อเสียแน่
โอ้ย นี่ล่ะเฮ็ดผมกินว่า เอาไป เบิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อล่ะ
โอ้ ตาแซ่บแท้
สองไม้ สามไม้ สี่ไม้
ได้สี่ไม้
ได้สี่ไม้มื้อนี้
เฉพาะปิ้ง
ย่างแซ่บๆ ปิ้งแซ่บๆ บัดนี้ให้ลูกให้เต้าปิ้งเอาบัดนี้ เฮ็ดให้แล้ว อ่ะ เอา เพราะนี่ให้แล้ว เอาปิ้งเอาบัดนี้
เอาเหล็กย่างมาใส่บัดไฟโอ้ย
ย่างมาใส่
ไฟหยังคือบ่เฮิงแท้วะ
เตามันอันเปียกฝน
เปียกฝนเนาะ ที่ได้กินบ่
อันนั้นมันอีหยังนั่น มันแก้ว
แก้วมาแต่ไส ซื้อ
แก้วยีด แก้ว
ที่ยีดบักสมบัตินั่น
แบ่งกันไปกินมันหลาย กินก็กินบ่เบิด บ่ทัน บ่ทันอยู่ทันกินดอก มันก็สินี่ก่อน
นั่นเด้ เหล็กย่างนั่นกูเห็นวางอยู่นั่น นั่นอยู่ข้างถังแก๊สเลย
อันใหญ่สุด อันน้อย
จักแล้ว
ไฟส่ำนี้บ่ ปิ้งเขียดบ่สุกกันจักสิว่าจั่งใดล่ะ
โอ้ย มันสูง มันสิสุกให้มึงบ่
บ่สูง บ่สูง
เอาเผาไปแช่ให้ ไปบัดนี้ไปส่งยา
บ่ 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 กูสิไปเก็บยางซอยนายอมอยู่
เอาไปกินเปล่าเด้อ
ไปเอาเงิน 200 ก่อน ฮอดเที่ยงก็แล้ว ได้ 200
จ้า มันดีแล้วนี่
มาจังซี่ก็จะมันได้หลายแล้ว อันนี้หน่อยบ่ว่าพอใบบ่มีแฮงหู บ๊ายบายแล้ว
โอ้ เหลืองอุยหุย ป๊าด เหลืองอุยหุยแล้วพี่น้อง ปิ้งเขียด เฮ้ย กินกับข้าวเหนียว พี่น้อง ขาวจูนพูน ขาวจูนพูน เหลืองอุยหุยแล้วพี่น้อง เหลืองอุยหุยแล้ว ปิ้งเขียดเอียบเกลือ เอียบเกลือแซ่บๆ ฝีมือคุบของคุณพ่อทองใบ เมื่อคืนนี้ไปไต่เขียด มื้อแลงเพิ่นว่าสิไปไต่อีกอยู่ เขียดกำลังออกแล้วซั่น เขียดโตใหญ่ครับพี่น้อง กำลังเหลืองอุยหุย มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องป้องปาย สู่หม่องสู่บ่อน แฟนคลับ แฟนหมอลำ สู่ผู้สู่คน มากินนำกันเด้อ ปิ้งเขียดได้สี่ไม้พี่น้อง แต่เฉพาะเฮ็ดปิ้ง เฉพาะเฮ็ดอ่อมก็มีอยู่ บ่ทันนั่นได้เฮ็ด มื้อนี้กินปิ้งก่อน ปิ้งเขียด แหมแล้วพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว อู้ย หอมห่วยๆ พี่น้อง ปิ้งเขียดกรอบๆ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ กำลังอันนี้พี่น้อง กำลังแหม กำลังอันออกสีเหลืองอุ้ยหุย หอมๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินปิ้งเขียดนำกันเด้อ ปิ้งเขียดเหลืองอุ้ยหุยแซ่บๆ คุณพ่อทองใบเพิ่นว่า กินแกงกบมันนบจอกอ กินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิ่ง ติ้งลิงติงลิงตี่ลิงติง ลิงตกสางหางสั้นจริงลิง <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน กินข้าวเช้านำกันค่ะ ปิ้งเขียดค่ะ คุณพ่อทองใบไปไต้เขียดมา ได้ประมาณอันนั้น เคิ่งถุงเขียวนี่ล่ะ ได้ปิ้งได้อ่อม พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ กำลังสิเหลืองอุยหุย กำลังจะเหลืองอุยหุย หอมห่วยห่วยค่ะ ปิ้งเขียดเอียบเกียแซ่บๆ สุกแล้วฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิได้กินข้าวแล้ว ปิ้งเขียดแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียว พี่น้องกำลังเหลืองอุยหุยจ้ะ ปิ้งเขียด ใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วด้านหนึ่งแล้ว น้องเหลืองอุยหุยอยู่ เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จี่บักพริกดิบตำบัดนี้พี่น้อง เอาเผามันก็หอมตั๊ว
เผาก็มาเผา
ดิ คราวเดียวก็สุกแล้วตั๊ว
ก็ไหม้ตั๊ว มึงนี่ พอแล้วปานนั้นมันไหม้แล้ว พอ พอ
ปิ้งเขียดเสร็จแล้วพี่น้องค่ะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน แฟนคลับ แฟนหมอลำสู่ผู้สู่คน คลิปนี้คลิปปิ้งเขียด ปิ้งเขียดคุณพ่อทองใบไปไต้ ผู้ใดมักคลิปนี้กะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อ เวลาแม่นางตองอูลงคลิป ก็สิพบพ้อกับแม่นางตองอูอย่างรวดเร็ว ได้เบิ่งคลิปอย่างรวดเร็ว พ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องป้องปาย สู่หม่องสู่บ่อน คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ